ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเจอกันใน รัฐบาลลาวนะ ลาวพัฒนาเนาะ งวดประจำวันที่ 22 นะ22 ตุลาคม 2568 นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะความปรารถนาดีจากช่อง เอช Channel เลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ วันนี้ก็เด่น ลาวพัฒนาลาว พัฒนา งวดประจำวันที่ 22นะ22เราปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะปรับกล้องนิดนึง ปรับกล้องนิดนึงนะครับ ที่22นะทับ10/68นะ68ก็มาดูตัว ลาวพัฒนา เลขวินนะก็มาดูเลขวินเนาะ เลขวินนะวันนี้ ได้นะ6 7แล้วก็1นะเลขวินเนาะ3ตัวนะมาตัว มาดูเด่นบนล่างนะบนล่าง บนล่าง นี่วิ่งลูดวิ่งลูด ลูดที่6นะ6 ดูตัวเด่นตัว จับคู่นะครับวันนี้เนาะ วันนี้น่าจะเบิ้ลหรือเปล่านะน่าจะเบิ้ลหรือเปล่าเนาะ 5 6 5 7นะ แล้วก็ 51 66นะ 67 61นะ 76นะ 77นะ แล้วก็71 71นะ อันนี้ก็เป็นเด่นลาวพัฒนาวันนี้นะสูตรเก่าเนาะสูตรเก่าโอ้ที่แล้วก็เข้าเฉพาะตัววิ่งลูดนะ ตัววิ่งลูดเข้าทั้งสองใบนะเข้าทั้งสองใบ มาดูตัวกันสักนิดนึงนะครับตัวกันเนาะ ตัวกันวิ่งลูดนะครับ ก็จะมี 6 8 6 9 6 0 ก็ 62 แล้วกันนะครับ นี่เป็นตัวกันเนาะตัวกัน มีเป็นตัวกันนะครับ ตัวกัน รอบที่แล้วก็มาก็ไม่ได้กันไว้ให้นะครับรอบที่แล้ว สูตรมันเข้าอยู่นะครับแต่สูตรจับคู่หลุดนะครับสูตรจับคู่หลุด ก็มาตามต่องวดนี้นะครับตามต่องวดนี้ว่าจะเข้า ได้ต่อเนื่องเปล่านะครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่า ถ้าไม่ผ่านชุดนี้ก็ต้องปรับสูตรนะปรับสูตรใหม่นะครับ แต่ตัวเด่นตัวเลขวินแอดยังเดินดีอยู่นะครับงวดที่แล้วก็782นะครับก็มาที่7กับ8เนาะ รอบที่แล้วนะครับ มาที่7กับ8นะครับ เลขวิ่งรูดก็เข้าไปที่8นะครับงวดที่แล้วเนาะ นี่นะงวดที่แล้ว รอบที่แล้วก็เข้าไปเลขวินก็มา2ตัวเลยนะมา2ตัวเลขวินก็มา2ตัวเลยนะ ออก480นะ480ล่างออก74นะครับก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วเนาะเลขวิน ส่วนนี้อีกใบหนึ่งก็เหมือนกันนะใบหนึ่งก็ เลขเด่นเข้าไปที่รูดเนาะ ออกนะ480ล่างออก74นะ ก็แตกทั้ง2ตัวนะเข้าที่ตัวรูดอีกต่างหากนะ ก็2ใบนะเข้าที่ตัวรูดตัววินนะ2ใบ จับคู่ไม่ผ่านนะงวดที่แล้ว จับคู่ไม่ผ่านนะแต่เลขวินเลขเด่นเข้าหมดนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะ FC เก่าก็ฝากรับชมให้เต็มเวลานะแอดจะได้สร้างรายได้อีกช่องหนึ่งเนาะ ได้ช่องหนึ่งนะครับ ทำให้ดูก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะเปิดทิ้งไว้มันรันทิ้งไว้เนาะ เวลาแอดจะได้ถึง 3,000 4,000 ชั่วโมงไวๆนะครับจะได้ ผ่านกดสร้างรายได้อีกช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ